คำถามตี้น้องแพรวได้นะเจ้า ในสังคมปัจจุบันวัยรุ่นมักใส่ใจ๋และเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมชาติตะวันตกนักขึ้น ในฐานะตี้น้องเป๋นเยาวชนคนรุ่นใหม่ น้องจะมีวิธีก๋านตี้จะทำหื้อวัยรุ่นปิ๊กมาสนใจ๋วัฒนธรรมสามไตได้จาใดเจ้า
เจ้า สำหรับวิธีก๋านเผยแพร่ของน้องแพรวนะเจ้า คือก๋านปลูกฝังตั้งแต่สถาบันครอบครัวเจ้า เพราะว่าสถาบันครอบครัวเป๋นสถาบันแรกตี้สอนหื้อปลูกฝังวัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดลำปูน สถาบันตี้สองนะเจ้า ก็เป๋นสถาบันของโรงเรียนเจ้า เพราะว่าจะได้สอนเด็กๆ หื้อฮักในวัฒนธรรมประเพณีของจาวลำปูนเจ้า และสถาบันสุดท้ายคือสังคมของเฮาเจ้า วัฒนธรรมจะยั่งยืนอยู่ตี้สังคมของเฮาเจ้า จ้วยกั๋นคนละเล็กคนละน้อย หื้อสังคมยั่งยืนต่อไปเจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า นี่คือก๋านตอบคำถามของหมายเลข 1 น้องแพรวเจ้า ถัดไปหมายเลข 2 อ้อ เดี๋ยวนะเจ้า หมายเลข เจ้า เจิญหมายเลขถัดไปได้เลยเจ้า เจ้า น้องฟังคำถามจากปี้น้องหนิงนะเจ้า เนื่องด้วยปัญหาฝุ่น PM 2.5 ตี้ยังวิกฤตและส่งผลกระทบทั้งคนไทยและคนทั่วโลก ทำหื้อประชากรส่วนใหญ่ได้ฮับค่าฝุ่นตี้เกินมาตรฐาน ทำหื้อมีผลต่อก๋านดำรงชีวิต คุณมีวิธีก๋านใดตี้จะลดมลภาวะฝุ่น PM 2.5 หื้อหมดไปเจ้า
เจ้า ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้า เรื่องฝุ่น PM 2.5 นะเจ้า มันเป๋นเรื่องปกติตี้เฮาต้องเจอกั๋นอยู่แล้วเนาะ น้องก็มีวิธีก๋านตี้อยากจะหื้อทุกคนจ้วยกั๋นตี้จะลดฝุ่น PM 2.5 ก็คือก๋านใจ๊รถสาธารณะแทนรถยนต์เจ้า เพราะว่าอย่างน้อยมันก็จะได้จ้วยลดควันตี้ออกมาจากรถได้เจ้า แล้วก็สุดท้ายก็อยากถ้าทุกคนฮ่วมแฮงฮ่วมใจ๋กั๋นตี้จะลดฝุ่น PM 2.5 จะใดเฮาก็ลดฝุ่น PM 2.5 ได้เจ้า จะใดก็ขอบคุณเจ้า
ค่ะ เจิญน้องหมายเลข 4 เจ้า เจ้า คำถามนะเจ้า ถ้าหากคุณได้ฮับตำแหน่งชนะเลิศในค่ำคืนนี้ คุณจะมีวิธีส่งเสริมวัฒนธรรมสามไตจาใดเจ้า
เจ้า ขอบคุณสำหรับคำถามเจ้า น้องมายกึ๊ดว่าวัฒนธรรมสามไตมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วเจ้า นั่นก็คือไตลื้อ ไตยอง ไตยวนเจ้า และน้องมายก็คือลูกหลานคนไต น้องมายอยากจะ และน้องมายอยากจะอนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมไว้เจ้า ขอบคุณเจ้า
หมายเลข 7 เจ้า คำถามตี้น้องได้นะเจ้า คุณคิดว่าอะหยังคือซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดละปูนเจ้า
เจ้า สำหรับน้องนะเจ้า ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดละปูน ก็คือตอนตี้น้องหันนะเจ้า ก็คือร้านผลไม้ร้านนึ่งในจังหวัดละปูน คือก๋านแต่งกายของเขา เขาใจ๊อัตลักษณ์ของจังหวัดละปูน เครื่องแต่งกาย เพื่อขาย เป๋นจุดขายของเขานะเจ้า แล้วเขาก็เผยแพร่ออกไป ทำหื้อคนฮู้จัก แล้วก็อยากจะเข้ามาจังหวัดละปูน ทั้งนี้ทั้งนั้น ก๋านแต่งกายของเฮานะเจ้า เป๋นสิ่งตี้สำคัญเจ้า แล้วก็หื้อคนได้ฮู้จักมากขึ้นนะเจ้า สำหรับตั๋วน้องนะเจ้า คิดว่าซอฟต์พาวเวอร์สามารถผลักดันเศรษฐกิจของจังหวัดละปูนหื้อไปก้าวไก๋ได้นะเจ้า บ่ใจ้แค่ในประเทศไทย แต่ว่าคือทั่วโลกเจ้า วันนี้นะเจ้า น้องเป๋นลูกหลานจาวลื้อ น้องเกิดตี้นี่ แล้วก็ใหญ่มาตี้นี่นะเจ้า น้องอยากจะใจ๊พื้นที่นี้ในก๋านโปรโมทประชาสัมพันธ์หื้อป้อแม่ปี้น้อง บ่ว่าจะอยู่ตี้นี่ หรือว่าอยู่ตี้บ้าน ดูผ่านทางไลฟ์สดนะเจ้า วันตี้ 14 กุมภานี้นะเจ้า มีก๋านจดทะเบียนสมรส ณ ที่แห่งนี้นะเจ้า ใผมีแผนตี้จะจดทะเบียนสมรสนะเจ้า ขอหื้อมาตี้นี่นะเจ้า หื้อดอกไม้ หื้อสายลม หื้อธรรมชาติเป๋นสักขีพยานของท่านในก๋านจดทะเบียนสมรสเจ้า ขอบคุณเจ้า
มาถึงผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 ในก๋านตอบคำถามเจ้า เจ้าฟังคำถามนะเจ้า ดอกไม้ในงานอุ่นไอรักมีมากมายหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดจะมีสีสันที่แตกต่างกันไป หากคุณเปรียบตัวเก่าเป็นดอกไม้หนึ่งชนิด คุณจะเลือกเป็นดอกไม้อะหยังเพราะเหตุใดเจ้า
เจ้าสำหรับน้องอายนะเจ้า น้องอายจะเลือกดอกทานตะวันนะเจ้า เพราะสัญลักษณ์ของดอกทานตะวันคือความเจือถือมั่นคง และมีในศิลปะที่งดงามนะเจ้า อย่างเช่นงานวันนี้นะเจ้าที่เราเจือมั่นเจือถือและมั่นคงในวัฒนธรรมสามไต จึงจัดงานนี้ออกมา โดยมีการแต่งกายที่งดงามที่เป็นเอกลักษณ์ของ สามไตนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้าแล้วมาถึงการตอบคำถามของหมายเลข12เจ้า เดี๋ยวฮื้อกำเหียน้อยหนึ่งเนาะเจ้า คำถามที่น้องได้นะเจ้า ในงานอุ่นไอรักบ้านธินะเจ้าตีจัดขึ้นเป็นปีที่2นะเจ้ามีกิจกรรมต่างๆนักเลย เช่นกิจกรรมแสดงนกแสนฮู้กิจกรรมไทยฮู้กับสวนดอกไม้และการประกวดเทพบุตรธิดาสามไต ถ้าปีหน้ามีการจัดงานครั้งต่อไป คุณกึดบ่าอยากจะมือมีกิจกรรมอะหยังเพิ่มขึ้นเพราะอะหยังเจ้า
เจ้า อย่างในงานวันนี้ก็มีการประกวดธิดาและเทพบุตรสามไตใช่ไหมเจ้า ในปีหน้าน้องไอซ์จะจัดกิจกรรม หนูน้อยสามไตวัยใสขวัญใจบ้านธิเจ้า เพราะว่าเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเจ้า ก็เปรียบเหมือนต้นกล้าเล็กๆ ที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต และน้องไอซ์เองนะเจ้าก็จะเป็นตัวแทนของเยาวชน Generation Y นะเจ้า ที่จะขอขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจของอำเภอบ้านธิของเฮาเจ้า ร่วมกับท่านนายอำเภอและท่านนายกนะเจ้า ในการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ และอีกหนึ่งสิ่งนะเจ้าน้องไอซ์อยากจะฮื้อทุกๆ คนในที่นี้นะเจ้าเฮามาช่วยกันเจ้าเฮามาช่วยกันทำให้อำเภอบ้านธิของเฮาเป็นอำเภอเป้าหมายที่ใครๆก็ต้องอยากมาเจ้า เพราะว่าอำเภอบ้านธิของเฮามีพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งทางด้านหัตถกรรม ผลิตภัณฑ์ สถานที่ท่องเที่ยว และขนบธรรมเนียมประเพณีที่งดงามนี้เจ้า และที่สำคัญ ผู้คนบ้านธิของเฮาก็มีมิตรภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส
ซึ่งทั้งหมดตี้น้องอายอู้มาก็เป๋นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆ ตี้จะทำหื้อเมืองบ้านธิของเฮาเจ้า เป๋นเมืองตี้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนเจ้า และน้องอายเจื้อว่า ถ้าหากใผได้มาแอ่วตี้อำเภอบ้านธิของเฮาแล้ว จะต้องหลงใหลในเสน่ห์ของอำเภอบ้านธิ และอยากกลับมาอีกแน่นอนเจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า นี่เป๋นก๋านตอบคำถามนะเจ้า ธิดาสามไตไอรักบ้านธิปี 2 นั่นเองเจ้า เฮามีรางวัลพิเศษแหมนึ่งรางวัลนะเจ้า ก่อนตี้จะเข้าสู่ช่วงของก๋านประกาศผลนะ ก่อนอื่นเชิญในส่วนของหกหมายเลขของเทพบุตรสามไตด้านบนเวทีเจ้า รางวัลพิเศษแหมนึ่งรางวัลนั่นก็คือรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนนะเจ้า ซึ่งจะแบ่งเป๋นขวัญใจสื่อมวลชนธิดาสามไต และขวัญใจสื่อมวลชนเทพบุตรสามไตนะเจ้า ซึ่งจะมีสายสะพายแล้วก็เงินรางวัลนะเจ้า แล้วก็ถ้วยรางวัลตวย โอกาสนี้ด้านบนเวทีนะเจ้า ขอเรียนเชิญคุณภาสกร นันทวิชัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดละปูนด้านบนเวที เพื่อมอบในส่วนของรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนธิดาสามไตและเทพบุตรสามไตเจ้า สาวๆ ขยับไปฝั่งนั้นนิดนึงนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวจะหื้อหนุ่มๆ นะเจ้า บริเวณด้านข้าง ซึ่งรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนนะเจ้า ก็จะได้ฮับสายสะพาย แล้วก็เงินรางวัลมูลค่า 1,500 บาทนะเจ้า แล้วก็ถ้วยรางวัล เจ้า เรียนเชิญอ้ายจรเจ้า ภาสกร นันทวิชัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดลำพูน บริเวณด้านหน้าเลยเจ้า อ้ายจรเจ้าค่ะ เฮาจะเริ่มประกาศรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนธิดาสามไตกั๋นก่อนนะเจ้า ได้แก่หมายเลข หมายเลขหยังดีเจ้า